เจด ตึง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 เจจารีจ้า มากินนมกันกินขนม วันนี้ยามดึกคึกคักของเราในช่อง มีลเมทเฮ้าส์ จะมาลองขนมอินเดีย1,800,000 รายการในวันนี้เป็นกรดไหลย้อนแน่เลย <laughs> เธอรู้ไหม ข้อห้ามของคนเป็นกรดไหลย้อนห้ามกินขนมที่หวานและมันตอนเช้าหรือท้องว่างแต่เราจะมากินกันจ้าอย่าไปกลัวดิอย่าไปกลัวหนามย่อต้องเอาหนามบ่งคือว่าวันนี้หลากหลายมากถ้ามีการพูดชื่อผิดสลับชื่อหรือว่าเข้าใจอะไรผิดขอโทษด้วยเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ว่าคนอินเดียแท้ไรแต่ว่าเติบโตมากับย่านอินเดียนะอันนี้ต้องขอขอบคุณก่อนว่าอันนี้ขนมอินเดียที่นี่เนี่ยเราได้มาจากร้านดังที่พาหุรัตน์นะคะชื่อร้านว่า Royal Rasoi ใช่ไหมอาจจะพูดผิด Royal Rasoi นี่เห็นไหม เรากินกันนะคะซึ่งเอาจริงนะเวลาที่ทีมงานไปสั่งอ่ะเขาสั่งว่าทุกอย่างอย่างละหนึ่งแล้วมี 1,850,000 อย่างคือเยอะมากอ่ะขอนับนะ
กี่ชิ้น
3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 22 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 38 ชิ้นเกือบ40 ชิ้น
และวันนี้โบจะกิน
3 ชิ้น <laughs> รอเล่นไม่แต่บางอย่างที่มันคล้ายหรือซ้ำกันอ่ะก็จะเก็บไว้จะได้เอาไปไหว้พิฆเนศทำประโยชน์จะได้ไม่ฟู้ดเวสนะคะทุกคน แต่ว่าตอนกินอาจจะเวสนิดนึง <laughs> เพราะว่ามันถ้ากินหมดมาอ้วกคือต้องบอกก่อนว่าความจริงแล้วอะขนมแต่ละอย่างอะอันนี้คือโบก็เหมือนเติบโตมาใกล้กับวัดแขกเนาะก็จะมีเฉพาะสำหรับเทพนั้นๆด้วยนะอย่างพระพิฆเนศอย่างเงี้ยก็จะเป็นโมทกะเนี่ยที่เขาจะนิยมไหว้กันโมทกะหลายสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะกุหลาบจามูนก็อาจจะเป็นอีกเทพหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนั่นเองนะคะใครมีความรู้หรือมีอะไรมาแชร์ก็คอมเมนต์ได้นะจ๊ะมาเริ่มกันเลยอันแรกนะคะเขาเรียกว่าบูนดิลาดูหรือว่าแป้งถั่วทอดเดานะ เดาไหม เดาเนาะ <laughs> เอาเป็น feel ว่าเดาเนาะอันนี้เปล่าวะเพราะอันเนี้ยคือกุหลาบจามุนไม่อันนี้ก็อันนี้แหละเพราะฉะนั้นเราก็จะมาลองกินกันเลย2อย่างนี้นี่นะคะจะเขาบอกว่า signature มันจะมีความว่าเหมือนไส้ขนมเปี๊ยะที่ไม่ได้บดจนเนียนละเอียดหวานกำลังพอดีเนื้อกรุบกรุบทานได้เพลินฟังนะ signature ขนมเนี่ยแข็งทุกอันเลยอะเมื่อกี้ลองอย่างเงี้ย แข็งทั้งหมดอะไม่มีความมีอันเนี้ยจะมีความจุยซี่หน่อยด้วยน้ำเชื่อม แค่เริ่มก็เอาเลยว่ะ เฮ้ย ความอร่อยมันระเบิดออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาชิมกันเว้ยผมจะไปหมดแล้วแล้วจะตาย สดชื่น
แล้วก็มีไส้เนาะ
อันนี้อร่อยนะ
ตาลปี๊บ
โอ๊ย ตาปิดไปข้าง อันนี้ยังเป็นโบเดาว่ายังเป็นตัวที่ไม่ได้หวานที่สุดนะโบว่าเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนคุกกี้แป้งคุกกี้ที่มีความหวานมากหน่อยอุ้ยหวานจะหาย <laughs> ยิ่งเคี้ยวยิ่งหวานแม่งเอ้ย แค่อันแรกอันเนี้ยจะบ้าเอ้ยไหนๆก็ไหนแล้วลองอันนี้ด้วยเนาะเพราะเราไม่รู้ว่ามันใช่อันไหนสักอันหนึ่งเนี่ยแหละแต่โบเดาว่านี้เพราะเขาบอกว่ามันจะเป็นลักษณะมันคล้ายๆไส้ของ อันนั้นนะแป้งขนมไทยอ่ะอันนี้ก็ดูน่าลองนะคะ นี่อันนี้มันดูมีความน่าจะไปทอดในน้ำเชื่อมอีกทีแน่เลยว่ะ
ใช่ปะ
เว้ย
นี่แค่ข้าวเหนียว
อันนี้เหมือนกินนะเหมือนกินแบบไข่ปลาแซลมอนนะมีความเห็นไหมมันจะมีแบบลูกๆมันมีความเป็นเหมือนลูกเล็กๆๆๆๆแล้วผสมกันอันนี้หวานน้อยกว่าเมื่อกี้นะเห็นอย่างเงี้ยตอนแรกนึกว่าจะหวานกว่าอันนี้มีความแบบนัวๆกินเพลินๆกับชาลอตอร่อยอยู่นะอันนี้อร่อยอยู่นะ <laughs> รู้แล้วทำไมอินเดียเขามีความอย่างเงี้ย <laughs> คือน่าจะมีความขย้อนไม่เลย เว้ย อันต่อไปก็คือ คาลากันเค้กรสนมอัดเม็ด <laughs> ดูมีความงงไหมเขาบอกว่าจะหอมนมแล้วก็ถั่วมากๆแบบหวานคล้ายๆนมข้นแล้วก็มีความกรุบๆของถั่วเอาให้เดาเนาะน่าจะประมาณนี้ละอ่ะนี่ เค้กรสนมอัดเม็ดอ่ะรสชาตินมอัดเม็ดเข้าใจได้จะเป็น feel ที่เราเคยกินก็จะจิรดาเนาะอะไรอย่างงี้ที่เคยกินมาแต่เป็นเค้กแล้วก็มีความหอมถั่วด้วยมา
ยาก
นมจริงๆนมเลย
นมอะไรนม วัว
นมบูดล้อเล่น
โยเกิร์ตหรืออะไร
<laughs> นมแบบ รสชาตินมอ่ะเป็นนมเลยแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้อะไรนะก็คือนมมันๆหวานๆเฮ้ยอร่อยนะพูดเป็นเล่นคือถ้าใครชอบกินรสใครชอบกินนมอัดเม็ดอะไรอย่างเงี้ยรสชาติเขาอร่อยเลยแล้วก็แน่นอนหวานแต่เป็นหวานมันกินต่อเลยแล้วกันอันเนี้ยมันจะเป็นขนมนมเนี่ยแหละแล้วข้างหน้าเป็นแอลมอนด์ชื่อว่าบาฟิแอลมอนด์ บาฟิแอลมอนด์ก็คือหอมแอลมอนด์และนมเนื้อนุ่มละลายในปากนุ่มกี่โมง คำถามแค่จับเนี่ย <laughs> นุ่มกี่โมง แถวบ้านเรียกแข็งเขาบอกว่ารสชาติหวานจัด <laughs> หวานจัดตั้งแต่เริ่มนี่นะคะ รสชาติคล้ายๆเมื่อกี้ นมจัดๆหน่อยเนื้อเนียนกว่าอันนี้อร่อยนะแต่ก็หวานแหละมันก็หวานจริงๆแหละมันเหมือนเรากินนมข้นคิดภาพเอานมข้นไปทำเป็นขนมแบบแท่งๆอ่ะคิดภาพอย่างนั้นอ่ะ รู้แล้ว รสชาติเหมือนนมตามะลิอ่ะเข้าใจใช่ปะ feel นั้นอะนมข้นนมตามะลิที่เอา ต่อไปอันนี้คาจูนะคะหรือว่าถั่วตัดผสมอินทผลัมนะคะนี่เลยจะเป็นแบบนี้ถั่วตัดก็น่าจะคล้ายๆบ้านเรา get ไหมแต่ความพิเศษของบ้านเขาก็จะมีความว่าเป็นผลไม้โบเดาว่าอินทผลัมเนี่ยเป็นผลไม้ประจำชาติหรือว่าประจำแบบทางท้องถิ่นเขานะคะไปกันเลย นี่กลิ่นอะไรวะ <laughs> มันเหมือนมีอะไรในนี้วะ กลิ่นกุหลาบเหรอ
อ๋อดอกไม้เหรอ
เออเหมือนมีกลิ่นดอกไม้แต่ว่ามี
เออที่แดงๆนั่นกุหลาบ
texture ของอินทผลัมมันจะมีความหนึบๆนิดนึงเหมือนกินแล้วเราฉีดน้ำหอมแล้วน้ำหอมเข้าปากอ่ะเข้าใจปะแล้วมันวับไปอย่างเงี้ย เข้าใจไหมนิดนึงมีกลิ่นดอกไม้อ่ะน่าจะเป็นกลิ่นดอกไม้อะไรสักอย่างอันนี้ก็หวานน้อยกว่าตัวอื่นนะเพราะเขามีตัดเปรี้ยวนิดนึงนะคะต่อไปกุหลาบจามูนละกันมากุหลาบจามูนดูซิกินแล้วกูจะลาบไหม <laughs> กุหลาบละเด้อพอแล้วทักไปช้ำไปเห็นไหมล่ะกุหลาบจามูนแค่เห็นก็ฉ่ำแล้วอะ <laughs> แค่เห็นก็ชุ่มคอแล้วอะมาค่ะ ชุ่ม
ข้างในเป็นอะไรอ่ะ
เอ้ย แต่มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะไม่ได้แย่หมายถึงว่าไม่ได้หวานแบบท่วมปากอย่างที่คิดอะ มันคือแป้งเธอมันคือแป้งทอด ชุบน้ำเชื่อมแค่นั้นเลยแค่นั้นจริงๆนะ <laughs> แค่นั้นเลยไม่มีอย่างอื่นไม่มีแบบอาจจะแป้งเขาอาจจะผสมถั่วเนยอะไรด้วยไหมไม่แน่ใจแต่ว่าไม่ได้กลิ่นอย่างอื่นเลยนอกจากแป้งอันนี้ก็กุหลาบจามูนเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยคือกุหลาบจามูนสีอ่อนอันนี้คือกุหลาบจามูนสีเข้มซึ่งก็ไม่รู้ว่ารสชาติต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวมาลองอันนี้คือกุหลาบจามูนสีเข้ม
อืมรสช็อกโกแลต
เหมือนกันไหม
เหมือนกันอะ แต่ว่าอันนี้มันจะมีความหอมอะไรนิดนึงกว่าไม่รู้แต่ไม่ได้กินกลิ่นแบบกลิ่นสังเคราะห์นะ เหมือนน้ำเชื่อมเขาอาจจะเข้มข้นกว่าไหมอันนี้ไม่แน่ใจแต่หอมกว่าไม่รู้หอมอะไรเหมือนกันหอมแป้งหรือหอมอะไรอย่างเขาอาจจะทอดให้เข้มมั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะประมาณนี้แต่ตอนเนี้ยเอาหวานจากที่กินมาทั้งหมดนะหวานที่สุดยังให้อีนี่อยู่นะ หน้าตาดูไม่น่าหวานนะหวานชิบหาย ไปกันต่อต่อไปจะเริ่มไม่มีชื่อละขอแวะมานี้ก่อนเพราะว่าเป็นที่เรา mention ไปแล้วตอนแรกโมทากะนั่นเองนะคะโมทากะเขามาในหลายรูปแบบมากอ่ะยกให้ดู2อัน ปกติโมทากะที่เราคุ้นเคยเขาจะมาในรูปแบบนี้นะคะที่อันเนี้ยคือนิยมเอาไว้บูชาหรือว่าถวายให้พระพิฆเนศนั่นเองนะคะอันนี้ ขอลองบีบออกมานะ มันจะเป็นเหมือนเนื้อแป้งเค้กแบบเนี้ย กุหลาบละดอก ลูกน้องของอันนี้เลย ลูกน้องของอันนี้แต่มีความจุยซี่กว่าเข้าใจได้ไหม อันนี้คือแห้งหน่อยแต่เข้มข้นในเรื่องความหวาน คือเหมือนค่อยๆเคี้ยวยิ่งเคี้ยวยิ่งหวานอันนี้ก็เช่นกันแต่เนื้อจะมีความ butter cake เนื้อมีความ butter cake กว่าเพราะฉะนั้นอะโบเดาว่าอันนี้น่าจะมีความใส่นมและเนยเยอะกว่ามันเลยมีความเนียนความอะไรบางอย่างต่อมานะคะ คัตจูกัตลี่ what <laughs> what คือในรูปอะมันจะเป็นเหมือนขนมที่มีชิ้นเหมือนชิ้นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยคางหมูแบบเนี้ยทุกคนแล้วก็มีไส้ตรงกลางโบเลยเดาว่ามันน่าจะคล้ายๆ หนึ่ง 2 และ 3 ประมาณนั้นน่าจะคล้ายๆกันนะอาจจะมีชื่อที่เรียกแตกต่างกันแต่เดาว่าน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะนี่ก่อนนะ บูดาเบสป่ะ
อืม
ดูดิกินปุ๊บจะ fire หรือเปล่า เหมือนกินของที่กินไม่ได้จริงๆอ่ะเข้าใจคำนี้ปะ
เหมือนเทียน
ความจริงมันเหมือนกันหมดอะเบสรสชาติอะแต่อันนี้จะมีความถั่ว กว่าหน่อย แล้วก็ ไม่รู้เพราะเขาใส่สีเยอะด้วยไหมมันจะมีกลิ่นสังเคราะห์หรือกลิ่นมันเป็นกลิ่นแผ่นเงินอันนี้ก็ไม่รู้นะ มันจะมีกลิ่นเหมือนแบบ สังเคราะห์แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ <laughs> ไม่กินดีกว่า <laughs> แล้วก็อันนี้ดูนุ่มขึ้นมาหน่อยนะคะคล้ายๆขนมไพ่บ้านเราเหมือนกันนะมาลองดู ถั่วตัด ถั่วตัด ไส้อะไรวะ เหมือนไส้สับปะรดอะ ใช่ไส้สับปะรดสับปะรดประมาณเนี้ยเฮ้ยแปลกนะอันนี้รสชาติ Amazing อยู่นะ ใช่เนื้อข้างบนจะเป็นเหมือนถั่วกวนเนียนๆเลยอันเนี้ย แล้วตรงกลางอ่ะจะเป็นไส้เหมือนเจลลี่สับปะรดหรือว่าเสาวรสเนี่ยแหละสองอย่างกลิ่นรสชาติประมาณนี้หวังชิบหายอ่ะ <laughs> หายอ่ะ <laughs> โอเคไปกันต่ออ่ะอันนี้ เป็นเหมือน signature ของร้านนี้เขาเหมือนกันเพราะว่าเพจที่ไปรีวิวอ่ะหรือว่าในแอปพลิเคชันเขาอ่ะก็มีอันเนี้ยเป็นแบบ signature เขาเรียกว่า milk apple apple milk ก็คือเป็นเหมือนขนมนมแล้วมีแอปเปิลผสมด้วยนะคะแล้วก็เป็นรูปลักษณ์เขาก็ทำเป็นรูปลักษณ์แอปเปิลอย่างนี้เหมือนกัน
โตโต
หนู <laughs> ถ้ากินหมดอะเทปเดียวจบได้เลย ก็เป็นนม ไม่ได้กลิ่นแอปเปิลนะ
ต้องกินตรงก้าน
ถ้ามันกินได้เหรอวะ
ได้กินไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะเบ้
อะไรอ่ะ
มันเหมือนกินเครื่องเทศเลยเมื่อกี้เหมือนเย็นเย็นซ่าซ่าปากด้วยเย็นด้วย
กินได้นะต้องกินได้
ชิบหายแล้ว
เป็นเครื่องเทศป่ะ
เครื่องเทศสักอย่างไปกินดีกว่า ดุ้งเลยคุณ <laughs> กินแมงดง อันนี้ยังไม่ได้กินเนาะใช่อันนี้เรียกว่าลาดูบูนดีขนมถั่วบดละเอียดเนื้อกรุบกรุบอันนี้น่าจะเหมือนอันนี้ป่ะไม่รู้ว่าแต่คนละ texture อะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนาะอันนี้มันดูกรอบมากเลยเดี๋ยวลองดู
นี่ดูอบ เป็นไงเหมือนกันปะเหมือนสีส้ม เหมือนอะไรไหม
เหมือนกัน แต่อันนี้ฉ่ำกว่า อันนี้จะมีความฉ่ำอันนี้น่าจะมีผสมถั่วเข้าไปด้วยมั้ง ความต่างนะเห็นปะความอยู่ตัวของแป้งอะเห็นไหมคือแต่มันก็จะเป็นจุดๆๆเล็กๆเหมือนกันนะแต่อันนี้จะมีความแห้งกว่าอันนี้มีความฉ่ำน้ำกว่าอันนี้อยากลองไม่รู้ชื่ออะไรเขาไม่ได้มีบอกไว้นะคะ texture มันเหมือนน้ำตาลอัดแท่ง เหมือนดาวโกน่าเข้าใจปะเนี่ยมีความแข็งเลยอะโป๊กเลยอะอันเนี้ย โป๊กเลยแล้วเป็นรูพวงแบบนี้นะคะ เฮ้ยกรอบอะ กองเรานี่มันเศร้าจริงนะ ในขณะที่โบทดลองกินนะ หลังกล้องกินเป็นไฟทอด ไม่ยุติธรรมเลยวะเดี๋ยวค่อยกินหลังไหนก็ได้จ้ะ เนาะ อุ้ยอันนี้เหมือนอะไรวะอยากให้เจ๊อ่ะเจ๊ชิมมันหักไม่ได้ เห็นไหมกรอบเลยอ่ะกักดังกักอ่ะ
เหมือนไอเนี่ยขนมคนจีนอ่ะ
โอ้ยากแล้ว
ที่มันเป็นสีชมพู
อินเดียยังไม่จบเลยอ่ะต่อไปอันนี้ชื่อสั้นๆธนพรหรือว่าปานค่ะ <laughs> ชื่อปาน
ปลา
ชื่อปานอันนี้แปลกมากเธอมันคือขนมแป้ง top ด้านบนด้วยหมากและอัลมอนด์
อืม
นี่แหละเราจะย้อนกลับไปในยุคสมัยอโยธยาที่เคี้ยวหมากกัน จริงเหรอ ขายไม่ขาย
อร่อยมาก
ไม่ได้อ่ะไม่ใช่กินหมากมันจะอ้วกอ่ะ
ไหนดูข้างในเป็นยังไงอ๋อ
คืน
เขาใช้คำว่าหวานและหมากปะ
หวานเกลื่อน เกลื่อน
แต่กินหมากมันแรงมากเลยอ่ะขนาดเขาใส่มาแค่นิดเดียวนะเขาใส่เป็นเหมือนใบหมากนิดๆแบบ ต่อไปลาสกุล่าอันนี้ลาสกุล่าขนมน้ำตาลหวานแบบน้ำเชื่อมดูเขาบรรยายดิ <laughs> บอกตรงๆเนี่ยบอกตรงๆเนี่ยนี่ลาสกุล่าไปกันเลย น้ำเชื่อมแตกในปากเลยค่ะไปเลย ดูดิดูความเยิ้มดิจะอ้วกกว่าเลี่ยนที่ผ่านมา อุ้ยไม่ไหวหรอกเขากินกันอย่างนี้จริงหรออันนี้ไม่รู้แล้วแต่อันเนี้ยแอบเห็นในแอปพลิเคชันมันจะเป็นขนมอะไรสักอย่างแต่มีคำว่าเชอร์รี่ เขาอาจจะมีแบบข้างบนเป็น
เยลลี่เอ้ย
เชอร์รี่กี่โมงแต่เป็นเชอร์รี่จริงแต่อันเนี้ยเชอร์รี่หรอ <laughs> เชอร์รี่ก็ได้อ่ะชิมสิ
เยลลี่
ไม่มีเชอร์รี่ แป้งถั่วทอดน้ำตาล จ้ะ แค่นี้เนาะง่ายๆเดี๋ยวจะไปกันไวๆแล้วอันไหนอันนี้ไหม อันไหนอะสตรอเบอรี่หรออันนี้หรอ
น่ารักจังเลย
ลูกรักน่ารักจังเลยเหมือนขนมไหมนะเหมือนขนมหิงบ้านเราเลยนะสตรอเบอรี่จะมีเปรี้ยวไหมไม่แน่นะอาจจะมีเปรี้ยวสดชื่นก็ได้นะ นี่เลย คนเราจะไม่มีกลิ่นสตรอเบอรี่ให้หน่อยหรอเหมือน คือไหนๆทำรูปลักษณ์มาสักขนาดเนี้ยเข้าใจปะไม่คิดจะ สักหน่อยหรอนมเม็ดอาดแป้งก้อน อันนี้มาอีกปะเนี่ยไม่กินแล้วนะซ้ำ <laughs> เฮ้ยแป้งเดียวกันเลยแข็งเหมือนกันเนี่ยเหมือนกัน
คนละทรง
เหมือนกันอันนี้ทรงที่เขาเหมือนห่อหมากไงอย่างเงี้ยเลยอันนี้น่าจะเอาไปถวายอะไรสักอย่างอะ ไม่ไหวเด้ออ่ะอันนี้สามสีนี่นะคะอันนี้ไม่รู้อะไรแต่ข้างนอกน่าจะคลุกมะพร้าวเนาะน่าจะคลุกเป็นมะพร้าว
มีไส้อยู่
จริงเหรอไม่มีครับ ฟังนะคะ ฟังนะครับ ขนมอินเดียไม่มีไส้ครับ
เออแบบเปิดเมื่อกี้
อุ๊ยอันนี้อร่อย อันนี้คือมะพร้าวขูด ปั้นเป็นก้อน
หลอกไหม
ปั้น
จริงปะเนี่ย
ไม่หรอกจริง
ข้างในก็คือมะพร้าวใช่ไหม
มะพร้าวล้วนๆเลย
ไม่ใช่แป้งเหรอ
แต่ใครไม่ชอบกินแบบเหมือนทรงควันเทียนนิดๆอ่ะก็อาจจะไม่ชอบเฮ้ยแต่อันนี้อร่อยโบว่ามันหวานน้อยแล้วก็ โบคนชอบมะพร้าวไง
อืม
เห็นไหม
เหมือนขนมไทยแหละ
เออเหมือนไส้ขนมไทยที่มันมีแบบมะพร้าวเยอะๆอะประมาณนั้นอะประมาณนั้นเอ้ยโอเคนะเอ้ยอันเฮ้ยผิดเจ้อันนี้คือเชอร์รี่ที่ดูในแอปอะโทษทีอันเนี้ยคืออันนี้ไม่ใช่อันนี้อาจจะเป็นแบบ
ที่มะพร้าว
something แล้วก็รูปลักษณ์อันนี้คือเชอร์รี่ชิมนะ เยลลี่เหมือนเดิม แต่เยลลี่มีรสชาติขึ้นเยลลี่เหมือนอยู่ในน้ำแข็งใสบ้านเรา
เหมือนแอปเปิลปะ
เหมือนเดิม แม่งไม่มีมิติเลยอยากกินของมีมิติว่ะ
เอออันเนี้ยอยาก
อันนี้อ่ะอันเนี้ยก็น่าจะคล้ายกับอันนี้ไหมไม่รู้แต่สีมันดูเข้มกว่านิดนึงแต่สีเหมือนนมข้นนะอันเนี้ยสีนมข้นอัดแท่งไม่รู้จะผสมถั่วด้วยหรือเปล่า กินประหลาด อันนี้เหมือนมีมะพร้าวผสมด้วยอะแต่กลิ่นอะไรวะกลิ่นเหมือนในนี้เลยอะตอนไปเดินงานวัดแขกอะได้กลิ่นเนี้ยที่ได้ต้องเดียว
กลิ่นธูปเหรออืม
เครื่องไหว้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะอาจจะเป็นลมควันมาอะไรของเขามั้ง
ขึ้นของขึ้น
กินอะไรพี่โย
เออ กลิ่นเหมือนที่เขาต้องจุดแล้วมันให้มันหอม
เออไอ้กำยานอะไรนั่น
เออประมาณนั้นอะ เออกำยานใช่กลิ่นเหมือนกำยานโอ้ยกลิ่นควันน่ะ แตงโม เหมือนเดิม ไปอันสุดท้ายละนอกนั้นชิมหมดละอันนี้เก็บไว้สุดท้ายเพราะสวยสุด
อืม
อันนี้เวอร์สุด
อืม
ดูมีความช่อดอกเวอร์มากแล้วอาจจะเด็ดกินได้ไงอันเนี้ยบอเอ๋
ใช่เหมือนเดิม
อ๋อเขารู้แล้วเขาทำเหมือนหมากเจ้ เหมือนหมากที่ผ่าออกมาเออใช่
อ๋อ
ต้องเฟื่อนแน่ๆเลย
หรอกเอ้ยมีหมากอยู่ดีป่ะนะ เหมือนเดิม จบการรีวิวนะคะวันนี้นะคะภาพรวมของขนมอินเดีย 80% รสชาติเหมือนกันอีก 20% คือบางอันมี signature ขึ้นมาหน่อยมีมะพร้าวมีถั่วมีน้ำเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยมีกลิ่นมีกลิ่นเครื่องเทศที่แตกต่างกันไปก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมร้านหนึ่งเขาถึงได้ทำออกมาขนมเป็น40ชนิดแบบนี้คือรูปลักษณ์ต่างกันส่วนผสมอาจจะมี mix เพิ่มนู่นนี่นั่นแต่ base โบว่าเหมือนกันแทบหมดเลยหลักๆคือนมเป็นหลักนมแบบนมข้นหวานนมถั่วอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเป็นหลักนะคะ ให้เลือกชิ้นหนึ่งชิมอ่ะ
เนี่ย
เออ
ลองดู
เลือกชิ้นนี้ครับ
ผิดแล้วจ้ะอันนี้เก็บเดี๋ยวโบเลือกให้นะ อันนี้
โหน้ำหนักไม่เอา
ชิมดู ให้เลือกระหว่างอันนี้อันนี้และอันนี้ อ่ะลองดู
กัดคำใหญ่ด้วย
มันมีกลิ่นอะไรสักอย่างถูกปะกำยาน กลิ่นเหมือนอบควันกำยาน
ห้ามคายนะเว้ย
ต้องกลืนนะ
ลูกชายตัวจริงต้องกลืน
ขอโทษ ขอโทษชาวอินเดียด้วยครับ
จริงไม่คือมันอร่อยนะเบสมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่บอกว่าบางทีเราไม่ได้ชินกับความหวานขนาดนี้หรือกลิ่นที่มันชัดขนาดนี้เหมือนเอาง่ายๆถ้าคนอินเดียมากินแบบ กลิ่นนมแมวหรือว่ากลิ่นอะไรของไทยอ่ะเขาก็อาจจะไม่ชินก็ได้เข้าใจปะเหมือนกันเนาะแต่ว่าหลักๆอ่ะ signature คือหวานนำหวานตามหวานต่อ <laughs> เอาให้เลือกนะที่โบคิดว่ากินง่ายแล้วก็น่าจะพอจะถูกปากคนไทยนะอันเนี้ยกินได้ มีความแป้งทอดแต่ว่าไม่ได้หวานแสบคอคือเป็นฉ่ำๆแต่ก็แบบไม่ได้แบบโอ้ยหวานเจี๊ยบเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออันนี้คือลาบูบุนดีอันนี้คือลาบูบุนดีนะคะอันนี้ถือว่ากินง่ายอันที่สองก็คือมะพร้าวอันนี้ก็กินง่ายนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็น่าจะเป็นอันที่แจกจ่ายไปเมื่อกี้อันที่เป็นสี่เหลี่ยมนมที่มีแอลมอนด์ข้างบนอันนั้นก็ดูจะกินง่ายเพราะเหมือนเรากินนมข้นเอาไปอัดเป็นแท่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็นมแต่สำหรับโบนะเอาที่แปลกที่สุดเราไม่ค่อยคุ้นตาก็คืออันนี้ยกให้เลยอ่ะเนี่ยเพราะมันมีกลิ่นหมากคือโอเคคน โบราณคนไทยที่เคี้ยวหมากสมัยก่อนก็จะชิน หมากมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวสูงมากๆแล้วเนี่ยเขาใส่ไปแค่นิดเดียวเองอะแต่คิดภาพดีว่าเราไม่เคยกินมาก่อนนะมันก็เลยแบบแอะอันนี้หวานมากๆอันเนี้ยให้ number one ในความหวานของขนมทั้งหมด40อย่างในวันนี้ โคตรมหัศจรรย์ super duper โคตรหวาน sweeter yes คือหวานแบบยิ่งเคี้ยวยิ่งหวานจริงอ่ะอันเนี้ยโคตรมหัศจรรย์อะทำได้ไงวะใครอยากให้โบกินอะไรอีกหรือทำอะไรของประเทศอื่นอีกอาจจะแบบเอ้ยเป็นแบบทางตุรกีอิหร่านไหมอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นขนมอาหาร
ตุรกีแบบ ใส่กรีกโยเกิร์ตอะไรนะไข่
ใช่เฮ้ยแต่ว่ามันมีอันนึงที่แบบว่าคนฮิตช่วงเนี้ยข้าวของประเทศอะไรวะประเทศอะไรอย่างที่มันเป็นเหมือนแป้งอะแล้วก็เด็ดกินจิ้มแกงอะทุกวันเนี้ยที่เขาแบบ
อ๋อ แอฟริกาป่ะ
ตอนเนี้ยเขากำลังฮิตใครอยากเห็นคอมเมนต์มาได้นะคะก็จะทดลองกินอะไรแปลกๆเนาะแต่ก็อย่าลืมซื้อประกันให้โบด้วยนะคะเรื่องสุขภาพเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง mealmatehouse นะจ๊ะ ขออนุญาตเนาะ
เติมชาไหม
ไม่เคยอยากรู้สึกอยากกินมะระหรืออะไรอย่างงี้มาก่อนนะวันนี้ล้างคออันนี้โทษนะคะอันนี้ ฟ้อง PDPA นะ PDPA นะเกินจำเป็นค่ะคนนี้เก็บภาพเกินจำเป็นมากเพราะเก็บไปถึงตากล้องแล้วนะคะ คือจะบอกเลยนะกองเรามันจะมีตัววุ่นวายอยู่ตัวหนึ่ง ตัวนั้นนั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะที่แทนไป
ผมว่าคุณพาวที่รู้จักพวกเราเพราะว่า
อะไรนะ
กล้องตัวนี้แหละ
<laughs> ใช่คิดถึงคุณพราวนะคะคุณพราวไปกินขนมอินเดียด้วยกันไหมคะ <laughs>